เราจะมา ขจัดคราบน้ำยาย้อมผมนะคะ ติดที่เสื้อลูกค้านะคะ ที่ข้างหลัง ที่แขนนะคะ ทั้งสองข้าง นี่นะคะ เราจะใช้สเปรย์อเนกประสงค์นะคะร่วมกับน้ำยาล้างเล็บ เราจะฉีดลงไปอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ฉีดสเปรย์อเนกประสงค์ลงไป ตรงที่เป็นคราบนะคะ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะคะ ลูกค้า สลับกันกับน้ำยาล้างเล็บ น้ำยาล้างเล็บนี่เราใส่กระบอกป๊อกกี้แล้วก็ฉีดนะคะ ฉีดทิ้งไว้แป๊บนะคะ เราก็ ขยี้ขยี้อย่างนี้ได้นะคะ แล้วพอออกหมดแล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลย เดี๋ยวขอเวลาฉีดน้ำยาทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะว่าสเปรย์อเนกประสงค์จะขจัดคราบน้ำยาย้อมผมหลุดออกหมดไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ขจัดคราบน้ำยาย้อมผมนะคะ เห็นไหมคะ หลุดแล้วนะคะ ลูกค้า จากที่เป็นสีเข้มๆนะคะ น้ำยาโกกผม น้ำยาย้อมผม ที่แขนเสื้อก็ไม่มีนะคะ หลุดไปแล้ว แล้วก็ด้านหลังนี่นะคะ ใช้เวลามากเลยนะคะ ลูกค้ากว่าจะหลุดออกนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ใช้สูตรเดียวกับขจัดคราบน้ำหมึกปากกาเลยนะคะ สเปรย์อเนกประสงค์ร่วมกับน้ำยาล้างเล็บนะคะ ฉีดทิ้งไว้ หลายๆรอบเลยนะคะ ลูกค้าใช้เวลานานมากเลยนะคะ เพราะว่าเกรดดีกว่าจะหลุดออก นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ